สวัสดีนะคะ กินข้าวหรือยังคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ คุณกำลังแชทออนไลน์กับใครอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่าเว็บเดทออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมกว้างขวางมากขึ้นในตอนนี้เลย ใครๆก็อยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์ อยากมีความรักที่ดี อยากรู้จักคนมากขึ้นจากทั่วโลก แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังเจอปัญหาความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้า ทักไปไม่ค่อยจะตอบ หรือว่า สองสามวันมาตอบที หรือว่าทักแล้วหาย ทักแล้วหาย คุยนานค้างเติ่งมาเป็นเดือนๆ แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ไปไหน หายไปไม่ค่อยมาตอบ หรือว่าคุยนานแล้วนานๆกลับมาคุยอีกสักทีหนึ่ง ต่อยอดไปไหนไม่ได้ ไม่เคยได้นัดเจอใครเลย ลองกลับไปดูค่ะว่าปัญหาของคุณมันใช่สามสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่า เรื่องแรกค่ะ คุณกำลังขาดความคิดสร้างสรรค์ คุยรูปแบบเดิมๆทุกวัน คำถามเดิมๆทุกวัน เรื่องเดิมๆทุกๆวัน เขาก็เลยต้องตอบเหมือนเดิมทุกๆวัน คนอ่านเขาก็จะรู้สึกว่าถามแบบนี้อีกแล้ว คำถามเดิมๆอีกแล้ว มันน่าเบื่อ มันดูไม่มีชีวิตชีวา มันเหมือนคุยกับบอท เหมือนคุยกับ robot เหมือนคุยกับหุ่นยนต์ มันไม่เหมือนคุยกับคนน่ะ มันขาดความน่าสนใจ ขาดความสนุกสนาน มันก็เลยทำให้ดูน่าเบื่อค่ะ สวัสดีนะคะ กินข้าวหรือยังคะ วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างคะ อาหารอร่อยไหมคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุณพูดเรื่องตัวเองมากเกินไป คุณมัวแต่แชทบอกเรื่องราวที่คุณอยากบอก สิ่งที่คุณอยากเล่า เรื่องที่คุณอยากพูด พูดถึงแต่เรื่องของตัวเองไม่เคยถามเรื่องราวของเขาเลย เหมือนเขาเป็นที่ระบายอารมณ์ของคุณน่ะ คุณต้องอย่าลืมนะคะว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเรียกร้องความสนใจ อยู่ในช่วงที่ทำความรู้จักเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันต้องมีคำถาม มันต้องมีคำตอบ ไม่ใช่คิดจะโยนข้อความอะไรลงไปก็ได้ให้เขารับรู้ เห็นเขาเป็นอะไรอ่ะ คุณต้องอย่าลืมว่าคุณยังเป็นคนใหม่สำหรับเขา ยังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขา เขายังไม่ใช่คนในครอบครัวที่คุณจะทำอะไรก็ได้ หรือคุณจะเป็นตัวเองได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเราจะเริ่มรู้จักกันและกันมากขึ้นจากคำถามและคำตอบค่ะ ลองส่งคำถามดีๆให้เขา คำถามที่มันจะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณได้มากขึ้น ไม่ใช่การโยนข้อมูลใส่ ไม่ใช่โยนเรื่องราวของคุณไปใส่เขา และยิ่งถ้าเรื่องราวของคุณมันน่าเบื่อ ซ้ำซาก ไม่น่าสนใจ ร้อยทั้งร้อยก็จะไม่มีใครอยากคุยกับคุณต่อค่ะ ข้อที่สามค่ะ คุณจำรายละเอียดอะไรของเขาไม่ได้เลย จำชื่อได้ก็เพราะจากชื่อที่มองเห็นเนี่ยแหละ ถามซ้ำถามซากถามแล้วถามอีก เรียนอะไรนะ ทำงานที่ไหนนะ บ้านอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ อ๋อขอโทษทีครับลืมไป อย่างเงี้ยมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ให้ความสำคัญ คุณไม่ใส่ใจ คุณไม่ให้เกียรติ และเขาก็จะคิดว่าคุณน่ะคุยกับคนหลายคน ซึ่งมันไม่แปลกนะ ถ้าคุณจะคุยกับคนหลายๆคนในเวลาเดียวกัน ในช่วงเริ่มต้น แต่มันแปลกที่คุณไม่ทำการบ้านเอาซะเลย ที่คุณไม่ใส่ใจจะจำรายละเอียดของเขาเอาซะเลย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้สำคัญกับคุณนี่นา คุณไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนสำคัญแล้วก็อยากจะคุยกับคุณต่อ และแน่นอนว่าเขาจะไม่ประทับใจและก็ไม่คุยกับคุณในที่สุดค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณสามารถจำรายละเอียดของเขาได้ดี ถ้าเขาเคยพูดไว้ว่าเขาเคยชอบอาหารชนิดหนึ่งมากๆ แล้ววันนี้คุณได้ไปกินอาหารชนิดนั้น แล้วคุณกลับมาเล่าให้เขาฟังว่า โห วันนี้ได้ไปกินสเต็กที่คุณชอบอะค่ะ เห็นแล้วนึกถึงคุณเลย มีร้านเปิดใหม่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆที่ทำงาน อยากจะให้ได้มีโอกาสมาชิมด้วยกันนะคะ วิธีการคุยแบบนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการแสดงให้เขารู้ว่าคุณใส่ใจรายละเอียดของเขา ก็ยังเป็นการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาผ่านการแชทได้อีกด้วยค่ะ มันแสดงถึงความใส่ใจที่คุณมีต่อเขา แสดงถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อคุณ เขาก็จะเกิดความประทับใจแล้วก็อยากจะคุยกับคุณต่อได้ค่ะ และถ้าคุณเป็นอีกคนที่มีปัญหานี้นะคะ สวยเก่งดีมีความรู้ แต่แชทไม่เป็นคุยต่อไม่ได้ มันก็เลยไม่สามารถต่อยอดความสัมพันธ์ไปได้ อีบุ๊ก หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าครูบูเก้ได้รวบรวมและคัดเลือก หกสิบเก้า ข้อความเด็ดๆ ที่คุณจะต้องใช้ผ่านแชท จากความรู้และประสบการณ์จากการทำงานกับผู้คนมากมายในฐานะที่ปรึกษาด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์ รวมทั้งได้พิสูจน์มาแล้วด้วยนะคะว่ามันเป็นข้อความที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดใช้คุยกับคนที่คุณอยากให้เขารู้สึกดีอย่างได้ผล ให้คุณได้เอาไปปรับใช้และเอามาต่อยอดสร้างความสัมพันธ์ของคุณให้ก้าวหน้าต่อไปได้ค่ะ ใครสนใจ อีบุ๊ก หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ก็ทัก inbox มาได้นะคะ ให้คุณสามารถเอาข้อความเหล่านี้ไปปรับใช้พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณให้ก้าวหน้า ให้เขารู้ว่าคุณดีสวยเก่งฉลาด ผ่านข้อความแชทที่น่าค้นหาของคุณ สร้างเสน่ห์ง่ายๆ เพียงแค่การแชทค่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย